สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูนะคะ นี่เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนสั่งซื้อมาแล้วนะคะ จะส่งให้แบบนี้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบีจะพาพี่ๆไปบุกหลังบ้านเนาะไปชมกันว่าสาวๆบ้านแพ็คจะทำงานกันยังไงไปชมกันเลย อย่างแรกเลยเราก็จะปริ้นออเดอร์ที่พี่ๆสั่งซื้อกันเข้ามาเนาะแล้วก็เช็คกันแบบนี้เลยค่ะออเดอร์ปังมากเยอะมากจ้า มาต่อกันเลยค่ะ พัสดุทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะ มีการซีลติดน็อตเทปนะคะที่แน่นหนามากๆเลย พี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าพัสดุของคุณพี่นะคะ จะได้รับความเสียหายเนาะพี่ๆบ้านแพ็คเนาะใส่ใจทุกกล่องค่ะแน่นหนาทุกกล่องเลยนะ มาต่อกันเลยจ้าพามาแอบส่องวิธีการเช็คเนาะหรือว่า คิว ซี ถุงมือนั่นเองคุณพี่ขาเราก็จะ คิว ซี ถุงมือทุกคู่เลยนะก่อนส่งเนาะต่อมาก็จะเป็นออเดอร์เสื้อกีฬานะคะ แบบปังปุริเย่เลยจ้า โอ้โห ออเดอร์เข้ารัวๆเนาะสำหรับออเดอร์เสื้อกีฬานะคะ
สินค้าพร้อมส่งแล้วจ้า